ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของเพลงพัน channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะ
สวัสดียามเช้าวันเสาร์หลังวันฮาโลวีนสุดสยองค่ะเพื่อนๆ ไหนๆก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันฮาโลวีนปล่อยผีมา เราก็ต้องมาเจอกับเรื่องเสียวๆสยองๆหน่อย จึงจะเข้ากับบรรยากาศใช่ไหมคะ วันนี้เพลงพันเลยจะพาทุกคนไปพบกับนิยายวายแนวสืบสวนสอบสวนที่กำลังเป็นกระแสสุดๆในหมู่แฟนนิยาย และเตรียมถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์นั่นก็คือนิยายเรื่องไขคดีเป็นเห็นคดีตาย หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Dare You to Death โดยคุณ mtrd.s ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องที่เต็มไปด้วยปริศนา การชิงไหวชิงพริบ และความสัมพันธ์ที่น่าจับตา ต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ เรื่องย่อ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ที่กลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัย 8 คน ได้รวมตัวกันดื่มสังสรรค์ และพวกเขาก็เล่นเกม Truth or Dare กันอย่างสนุกสนาน แต่ความสนุกก็แปรเปลี่ยนเป็นความสยอง เมื่อพบว่าในคืนนั้นเอง กลับมีคนหนึ่งเสียชีวิต ตำรวจเข้ามาในที่เกิดเหตุ และหนึ่งในนั้นคือคามิน สารวัตรหนุ่มผู้มีบุคลิกสุขุม แต่เต็มไปด้วยปมในอดีตเขาต้องร่วมมือกับเจดผู้กองสุดห่าม ปากเสีย แต่เป็นคนจริงใจ เพื่อสืบหาความจริงว่า นี่คืออุบัติเหตุ หรือการฆาตกรรม และใครในกลุ่มเพื่อนคือตัวการที่ซ่อนอยู่ นั่นแน่ แค่ฟังเรื่องย่อก็น่าติดตามแล้วใช่ไหมคะ แต่เพลงพันจะไม่สปอยเนื้อหานะคะ ถ้าสนใจเพื่อนๆสามารถหาอ่านได้ตามช่องทางออนไลน์เลยค่ะ สำหรับจุดเด่นของนิยายเรื่องนี้ เพลงพันจะขอสรุปไว้ 5 อย่างดังนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ โครงเรื่องสืบสวนที่เข้มข้น สำหรับเพลงพันแล้ว Dare You to Death เนี่ยไม่ใช่นิยายวายหวานๆนะคะ แต่ว่าเป็นนิยายวายแนวสืบสวนที่มีโครงสร้างแน่น ซ่อนปมไว้อย่างชาญฉลาด แล้วก็ทำให้เราคอยตั้งคำถามตลอดการอ่านว่า ใครโกหก แรงจูงใจคืออะไรหรือว่าใครมีอดีตอะไรที่ปิดบัง ซึ่งเพื่อนๆก็จะได้ติดตามการสืบสวนแบบ step by step ที่เหมือนเรากำลังเป็นนักสืบร่วมไขปริศนาไปพร้อมกับตัวละครค่ะ อย่างเพลงพันเองก็ต้องสารภาพเลยค่ะว่า ในแต่ละบทของนิยายที่ได้อ่านไปนั้น ขนาดอ่านไปครึ่งเรื่อง เพลงพันก็ยังทายตัวการต้นเรื่องผิดไปค่ะ จนกระทั่งมารู้ว่าคนที่เราทายไว้แต่แรกจริงๆน่ะก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนั่นแหละถึงได้กลับลำมาทายถูกจนได้ค่ะ แต่ว่าก็ถูกเพียงครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังทายผิดอยู่ค่ะ <laughs> อย่างที่2ค่ะที่คิดว่าเป็นข้อดีของนิยายเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการดีไซน์เคมีระหว่างตัวเอกทั้งสองคนค่ะ ในเรื่องเนี่ยคามินกับเจดเนี่ยโดยตัว character ที่ผู้เขียนดีไซน์มาเนี่ยจะเป็นคู่ที่คล้ายๆกับว่ามีนิสัยหรือว่าบุคลิกที่ต่างกันสุดขั้วค่ะ ก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่เงียบขรึม มีตรรกะ มีความอดทน แต่ว่าอีกคนเนี่ยก็จะมีอารมณ์แบบฮามๆดิบๆ พูดจากวนๆตรงไปตรงมา แต่ว่าพอพวกเขาสองคนนะคะต้องร่วมมือกันทำคดี ความสัมพันธ์แบบที่อาจจะไม่ได้ถูกชะตาหรือว่าเป็นคู่กัดกันในตอนแรกเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด ซึ่งก็เป็นอีกเสน่ห์ของเรื่องนี้เลยค่ะ แต่ว่าเพลงพันก็ขอแอบบอกใบ้นิดๆนะคะว่าคนที่ทอดสะพานให้ก่อนในความสัมพันธ์เนี่ยก็คือคุณผู้กองเจตค่ะ ลีลาการทอดสะพานของคุณเขาจะเด็ดดวงแค่ไหนเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องไปพิสูจน์นะคะ แต่ว่าขอบอกว่าท้ายเล่มเนี่ยก็แซ่บไม่น้อยนะ อย่างที่3ที่เพลงพันชอบค่ะ คือเรื่องมิติของตัวละครที่มีความลึกมากๆค่ะ สำหรับทุกคนในกลุ่มเพื่อน8คนนั้นนะคะ ก็ดูผิวเผินผิวเผินเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ปกติค่ะ เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่มีความรักกัน แต่ว่าเมื่อค่อยๆคลี่ชีวิตของแต่ละคนออกมาค่ะ เราก็จะเห็นความลับ ความกลัว ความแค้น และสิ่งที่คนคนหนึ่งพร้อมจะทำถ้าถูกกดดัน หรือว่าถ้าอดีตย้อนกลับมาเล่นงานค่ะ บางทีเนี่ยจากมุมมองของคนนอกที่มองเข้าไปเนี่ยกลุ่มเพื่อน8คนพวกนี้อาจจะดูสนิทกันจนน่าอิจฉา แต่ว่าเบื้องหลังแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เรามองเห็นแต่เพียงผิวเผินก็ได้นะคะ ซึ่งเพลงพันก็มองว่าผู้เขียนเนี่ยสามารถชูจุดนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจน แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราคนใดคนหนึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนอีกอย่างที่เพลงพันชอบมากเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเชื่อในทฤษฎีที่ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยต่างมี self interest นั่นก็คือมนุษย์ทุกคนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง ก็อยากจะบอกว่านิยายเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เราเนี่ยได้เห็นถึงธาตุแท้ของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเมื่อถึงจุดที่บีบคั้นที่จะต้องเลือกหรือว่าต้องตัดสินใจเนี่ย คนเราก็อาจจะเลือกตนเองเป็นลำดับแรกค่ะ แม้ว่าการเลือกนั้นเนี่ยอาจจะต้องกระทบหรือว่าสร้างความเสียหายต่อคนอื่นก็ตาม ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสะท้อนในจุดนี้ได้ดีเช่นกันค่ะ อย่างที่4ที่ชอบค่ะ คือเรื่องของภาษาแล้วก็บรรยากาศ การเขียนของคุณผู้แต่งนะคะ ทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพชัด ทั้งฉาก สถานที่ ความรู้สึกของตัวละคร แล้วก็ยังมีจังหวะการเล่าเรื่องที่ลื่นไหลมากค่ะ มีทั้งช่วงที่เร่งเร้า แล้วก็ช่วงปล่อยให้ผู้อ่านค่อยๆคิดตามค่ะ ส่วนอย่างสุดท้ายค่ะ ที่เป็นข้อดีของนิยายเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของนิยายเรื่องนี้ก็คือว่า นิยายเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีแววได้เป็นซีรีส์ปังค่ะ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยก็ได้เตรียมนำไปทำซีรีส์กับ GMMTV แล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นสายที่ชอบอ่านนิยายก่อนที่จะไปดูซีรีส์หรือว่าอยากจะทำความเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครก่อนที่จะไปดูเวอร์ชันซีรีส์เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาทองที่เราจะมาทำความเข้าใจกับตัวเนื้อเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นในฉบับซีรีส์ค่ะ พูดถึงข้อดีกันไปแล้วนะคะ เราก็มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างค่ะ จริงๆจะว่าเป็นข้อเสียก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพลงพันมองว่าความเห็นส่วนตัวที่จะกล่าวต่อไปนี้มันขึ้นอยู่กับจริตแล้วก็ความชอบของผู้อ่านแต่ละคนค่ะ แต่โดยส่วนตัวถ้าถามเพลงพันว่าเนื้อหาในเรื่องนี้ค่ะ โดยเฉพาะฉากที่เหยื่อแต่ละคนถูกกระทำมันค่อนข้างหนักไหม เพลงพันก็คงจะตอบว่าหนักค่ะ เพราะว่าคุณผู้แต่งเนี่ยบรรยายซะจนเห็นภาพจนเพลงพันไม่อยากจะนึกตาม <laughs> กับอีกเรื่องก็คือว่าเหตุผลหรือปมในใจของตัวการหลักที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายในนิยายเรื่องนี้ค่ะ สำหรับเพลงพันเนี่ยส่วนตัวอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าอินกับเหตุผลของตัวละครนี้เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเหตุผลของตัวการในเรื่องนี้ไม่มีน้ำหนักพอนะคะ เหตุผลเนี่ยมีมากแล้วก็มีน้ำหนักมากเพียงพอด้วยค่ะ เพียงแต่เพลงพันเนี่ยแค่นึกไม่ออกจริงๆค่ะว่าด้วยเหตุผลเนี้ยมันจะสามารถ drive ให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ก็เท่านั้นเองค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของเพลงพันเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอเรื่องที่เจ็บลึกแบบที่ตัวละครนี้ได้พบเจอด้วยค่ะ ก็เลยนึกไม่ค่อยออกจริงๆว่าถ้าเป็นตัวเองเจอกับสถานการณ์แบบนั้น ตัวเองจะเลือกตัดสินใจแบบนั้นหรือเปล่า ก็โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าถามว่าใครเหมาะกับนิยายเรื่องนี้ เพลงพันก็อยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบนิยายแนวสืบสวนสอบสวน อยากได้ BL ที่ไม่ได้มีแต่ความหวานแต่เต็มไปด้วยสารและความเข้มข้น เป็นคนที่ชอบวิเคราะห์ คิดตาม มีจิตวิทยา รวมถึงอยากจะอ่านนิยายก่อนที่จะไปดูซีรีส์ นิยายเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์เพื่อนๆเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายอ่านเอาฟีลกู๊ดหรือรักใสๆ ก็อาจจะต้องทำใจกับบรรยากาศหม่นๆ แล้วก็ประเด็นหนักๆที่จะเกิดขึ้นในนิยายเรื่องนี้เล็กน้อยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเพลงพันเนี่ย นิยายเรื่อง Dare You to Death หรือไขคดีเป็นเห็นคดีตาย คือ BL แนวสืบสวนที่ลงลึกทั้งด้านคดี และด้านจิตใจของมนุษย์ ตัวละครมีมิติความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาอย่างมีเหตุผล แล้วก็ ยังคงต้องยอมรับค่ะว่าเป็นนิยายที่อ่านสนุกจนวางไม่ลง ก็เลยถือว่า นิยายเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนิยายวายไทยค่ะที่ อาจจะมีความแตกต่างแล้วก็ท้าทายที่สุดที่เพลงพันได้อ่านในปี 2568 นี้เลยค่ะ แต่จะว่าไปก็เพิ่งได้อ่านมา 3 เรื่องนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าสมมติว่ามันจะมีเรื่องที่ดีกว่านี้ที่มันเกิดขึ้นแต่เพลงพันอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาสได้ไปเปิดอ่าน แต่อย่างไรก็ดีค่ะ เพลงพันก็ยังอยากขอยืนยันว่านิยายเรื่องนี้เป็นหนึ่งในนิยายที่ควรค่าแก่การอ่านถ้าคุณเป็นคนที่ชอบนิยายวายแนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็หากเพื่อนๆมีนิยายแนะนำหรือว่าอยากให้รีวิวเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ